เอาละครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับลุงมิ้นในเกม Dear Ella นั่นเองนะครับคลิปนี้ลุงจะมาสุ่มกาชานะครับประมาณ 80 ครั้งนะครับก็รวมตั๋วนะครับตั๋วประมาณ 40 ใบนะครับแล้วก็เพชรอีกประมาณ 4,400 นะครับเพชรที่เหลือเนี่ยลุงจะเก็บไว้ซื้อของจำเป็นในการเล่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวมันจะเล่นยากถ้าเกิดว่าไม่มีเพชรเลยนะครับซึ่งตัวละครที่ลุงอยากได้ก็จะเป็นตัวระดับ tier SSS นะครับก็จะเป็น น้องเออร์เทลนะครับแล้วก็จะเป็นตัวแท้งอย่างไครอสแล้วก็ตัว damage อีกตัวหนึ่งที่เป็นสายโจมตีไกลน้องสปิน่านั่นเองนะครับก็จะมี 3 ตัวนี้ที่ลุงเล็งๆไว้นะครับที่อยากจะได้เนาะโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาสุ่มกาชากันซึ่งตั๋วเนี่ยลุงสะสมไว้ได้แล้วก็ทางเซิร์ฟเนี่ยเขาแจกมาอีกด้วยนะครับอีกประมาณ10ใบก็รวมเป็น41ใบนะครับลุงก็จะสุ่มประมาณ40ใบนะครับรวมกับเพชรอย่างที่บอกนะครับโอเคเดี๋ยวเราก่อนสุ่มเนี่ยขอมาดู rate กาชานิดนึงนะครับ rate การออกของเกมนี้นะครับ มันก็จะมี rate ออกเนี่ยตัวดีๆเนาะก็จะมีค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราสะสมเลเวลของการ summon ไปเรื่อยๆนะครับเขาก็จะมี rate เพิ่มมากขึ้นนะครับ rate ในการออกตัวระดับ C เนี่ยมันก็จะน้อยลงนะท่านผู้ชมสังเกตนะเลเวล1จะอยู่ที่68นะครับเลเวล2จะอยู่ที่62นะครับเลเวล3นะครับจนถึงเลเวล7 rate การออกตัวระดับ C เนี่ยจะน้อยลงนะครับแต่เพิ่มนะครับแต่เขาจะมาเพิ่มให้กับระดับ B กับระดับ A แล้วก็ระดับที่สูงขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเลเวลการ summon เราสูงขึ้นนั่นเองนะครับ อย่างเช่นระดับ B นะครับจาก 30% นะครับเพิ่มมาเป็น 36% ไปจนถึงเลเวล8นะครับเขาจะมีอัตราการสุ่มได้ระดับ B สูงถึง 62% นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นระดับ A นะครับเขาก็จะมี rate ออกอยู่ที่เลเวล1นะจะอยู่ที่ 0.992% นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามาที่ระดับ8นะครับ rate ที่ออกตัวระดับ A เนี่ยจะอยู่ที่ 32% นะครับถือว่าสูงจากเดิมมากๆเลยนะครับขึ้นมา 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวระดับ S เนี่ยในช่วงแรกเลเวล1ถึงเลเวล3เนี่ยจะไม่มี rate ออกเลยนะท่านผู้ชมจะมาออกอยู่ที่เลเวล4ของการ summon นะครับอยู่ที่ 0.68 08% นะครับ ถ้าเกิดว่าเลเวล8นะครับตัวระดับ S เนี่ยจะออกอยู่ที่ 4% นั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปสุ่มกาชากันดีกว่าดู rate summon แล้วประมาณนี้เนาะ โอเคงั้นเราเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ10 ครั้งแรกมากันเลยท่านผู้ชมโอเคไป โอเคมาแล้วนะครับลุงก็จะกดไปเลยนะนี่ตรงนี้ดูซิว่าตัวละครที่เราต้องการจะมาบ้างหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม10 ครั้งแรกยังไงจะมาหรือเปล่า ปึ้ง ขอกดตรงสว่างแล้วกันนะ10 ครั้งแรกตัวอะไรมาบ้างตัวระดับ B มา1นะครับ2 3 4 ตัวนะครับ ก็โอเคถือว่ายังได้ตัวระดับ B นะท่านผู้ชมประมาณนี้นะครับแล้วก็ได้ตัวที่สามารถลงอีเวนต์ลง dungeon ต่างๆมาได้1ตัวนะครับโอเค ไปอีกทีนึงนะครับครั้งที่20นะครับครั้งที่2 เขาบอกให้กดที่นี่นะครับกดเข้าไปเลยไปแบบนี้เลยท่านผู้ชม ปึ๊บดูสิว่าเราจะได้ตัวดีๆไหมไม่อยากกดข้ามนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดูแอนิเมชันเนี่ยก็กดข้ามทางขวาบนได้นะครับ กดแบบนี้บ้างมาทีเผลอ อึ๊บอึ๊บระดับ C นะครับมาอื้อเลยแล้วก็ ระดับ B มา1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ตัวที่ลุงต้องการเลยสักตัวหนึ่งนะครับยังไม่ใช่นะ โอเคไปกันต่อท่านผู้ชมปึ๊บ นี่ครั้งที่30นะครับครั้งที่3เนาะ30ใบรอบนี้กดไปเลย ยังไงยังไงเฮ้ยเฮ้ยมีสีแปลกๆมาบ้างหรือเปล่าอันนี้ลุงยังจับหลักของแอนิเมชันไม่ได้เลยว่าตัวละดีๆเนี่ยจะออกมาในรูปแบบของแอนิเมชันแบบไหนท่านผู้ชม ปึ๊บปึ๊บโอ้โหระดับ B นะครับ B มา1 2 3 4 ตัวนะครับนอกนั้นเป็นระดับ C ล้วนเลยนะครับแต่อันนี้คือไครอสหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าอยู่ระดับ C นะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับลุงได้ตัวละครใหม่ๆเพียบเลยนะตัวละครที่ยังไม่ได้นะครับโอเคไปกันต่อนะครับ ครั้งที่40นะครับท่านผู้ชมไปแล้วนะครับรอบที่4ครั้งที่40ไปกันเลย ปึ๊บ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  แอนิเมชันเขาจะดูยากนิดนึงว่าเราได้ตัวดีหรือไม่ดีเนาะมันจะไม่มีแบบสัญลักษณ์อะไรบอกเลยอะ ไอทีนึงปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหระดับ B ล้วนๆเลยตอนนี้1 2 3 4 5 5ตัวละครระดับ B นะครับได้ตัวละครอะไรที่เราต้องการบ้างหรือเปล่าแน่ยังไม่เจอนะครับท่านผู้ชม โอเคครั้งนี้ก็ตั๋วหมดไปแล้ว40ใบนะครับอย่างที่บอกลุงก็จะสุ่มเพชรประมาณอีก4รอบเนาะประมาณ 4,400 เพชรนะครับ ไปกันเลยท่านผู้ชม ปั๊บเขาให้ กดไปทีนึง กดข้ามเลยได้ไหมอยากกดข้ามเหมือนกันนะแต่อยากดูแอนิเมชันดีๆเนี่ย ตัวระดับ A จะมาบ้างหรือเปล่าตัวสูงๆเนี่ยตัวระดับดีๆหน่อยตัวละครที่ต้องการนะครับจะมาหรือเปล่านะ ปึ๊บโอ้โหเกมนี้มีแต่ตัว B ทั้งนั้นเลยเหรอระดับ B ทั้งนั้นเลยเหรอออกมาเนี่ย แต่ว่าจะมีตัวละครใหม่ที่ยังไม่เคยได้มานะ มีอยู่อย่างเช่นตัวนี้นะครับนี่ โอเคไปนะครับ แล้วก็มาครั้งต่อมานะครับครั้งที่60นะท่านผู้ชม60แล้วนะครับ กดไปเลย ยังไงยังไงเอาเมาส์ออกก่อนเพื่อไม่ขวางทางให้เขามาหาลุงนะครับต้องเอาเมาส์ออกเดี๋ยวจะขวางทางเดี๋ยวขอหมุน รอบนี้หมุนหมุนหน่อย <laughs> ไม่แตะที่หินแล้วแตะตรงนี้ดีกว่าเอาลองดูซิว่าจะมาไหม ปึ๊บโอ้โห มีตัวอะไรบ้างไหมเนี่ยที่น่าสนใจยังนะครับรู้สึกว่าเกมนี้เขาจะบอกว่า rate เกลือมากท่านผู้ชมแต่ว่าตัวละครพวกนี้สามารถเอาไปเลื่อนระดับได้นะครับก็ไม่เป็นไร เค็มๆแบบนี้ชอบ <laughs> โอเค มาถึงครั้งที่70นะครับไปกันต่อนะครับ ไปเลยแตะไปแล้วนะครับ ยังไงยังไง จะมาให้ชื่นใจสักตัวไหมระดับ A ก็ยังดีนะขอระดับ A สักตัวหนึ่งนะครับ แตะตรงนี้ปึ๊บ ปึ๊บได้ตัวที่เราต้องการไหมไครอสน่าจะใช่นะตัวนี้นะครับระดับ B นะครับน่าจะเป็นไครอสมาแล้วนะครับ ส่วนเออร์เทลนี้ยังไม่เห็นนะหรือว่าลุงมองข้ามไปก็ไม่แน่ใจนะครับแล้วก็เซอร์ฟีน่าเนี่ยลุงก็ไม่แน่ใจว่ามาหรือยังนะมันสุ่มเยอะไงสุ่มเยอะไม่แน่ใจว่าเขามาหรือยังนะครับ ปึ๊บ มาดูอีกทีนึงนะครับครั้งที่80แล้วนะครั้งสุดท้ายแล้วนะครับลุงจะเหลือเพชรไว้ประมาณ 1,100 แล้วกันนะ ปึ๊บเขาให้ มา แล้วเดี๋ยวเราไปดูผลสรุปกันในตัวละครที่เรามีนะครับว่าเรามีตัวอะไรมาบ้างมันสุ่มออกมาเยอะไงลุงอาจจะมองไม่ทันนะครับ <laughs> อาจจะมองไม่ทันก็ได้นะหวังแค่ตัวระดับ A อย่างเดียวเลยแต่ว่าตัวที่เขาออกมาเนี่ยก็คือ B กับ C อย่างเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เราต้องการว่ามาหรือเปล่าแต่ว่าเขาอยู่ระดับไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค อึ๊บโอ้โหระดับ B ล้วนๆเลยนะครับเอ้ย นี่ไงใช่ไหม น้องเออร์เทลนะครับแต่อยู่ระดับ C หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าน้องเออร์เทลแน่หรือเปล่านะครับระดับ C ขวามือสุดตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผู้ชมปึ๊บ อันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ80 ครั้งนะเดี๋ยวเราไปดูตัวละครที่เราได้มากันว่าได้ตัวอะไรมาบ้างนะครับไปดูผลสรุปกัน มาที่ฮีโร่นะครับ ปึ๊บเข้ามาแล้วนะ มาดูตัวละครนะครับที่เราได้มาใหม่ก็จะมีซีโมนนะครับซิดนี่ตัวซ้ำแล้วก็จะมีลินนะครับซาฟิน่ามาแล้วนี่ไงซาฟิน่าแต่ว่าอยู่ระดับ B นะครับไม่เป็นไร นี่ซาฟิน่ามา2ตัวเลยระดับ B นะครับ แล้วก็มีไครอสมาแล้วระดับ B นะครับ น้องเออร์เทลมาจริงๆนะครับอยู่ระดับ B นี่ไง พิยอนเอลราก็มานะครับ มีตัวอะไรอีกซาฟิน่าตัวที่3นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกเนี่ยหลายตัวเลยท่านผู้ชมการสุ่มมีเอเรียลมาด้วยนะครับรู้สึกว่าจะเป็นตัวแท้งไม่ใช่ตัวแท้งเด็ด support สายกลางโล่ให้เพื่อนนะครับเท่ากับว่าลุงเนี่ยได้ตัว tier ระดับ SSS มาเกือบครบเลยนะท่านผู้ชมน่าจะครบเลยแหละนะน่าจะครบเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาอัพระดับอีกทีหนึ่งนะครับมีเอเรียลมามีแบบตัวละครดีๆพวกนี้มานะครับลุงสามารถจัดทีมได้รวดเร็วเลยนะครับน่าจะเก่งขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวขอมาดูน้อง เออร์เทลนิดนึงอยู่ไหนเออร์เทลเลยไปแล้วเนี่ยนี่ไงเออร์เทลระดับ C นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิไม่ใช่เออร์เทลคนนี้กดผิด เดี๋ยวเออร์เทลจะอยู่นี่เออร์เทลอยู่นี่นะครับ มาดูที่ skill ของน้องเออร์เทลกันนะครับ ใช่จริง ๆด้วยนะครับ สร้างความเสียหายเวท 317%เพราะว่าเขาอยู่ระดับ B นะท่านผู้ชมไม่ขึ้นระดับ SSR นะครับ ค่าเอฟเฟกหรือว่าค่า skill ต่างๆเนี่ยมันก็จะน้อยตามไปด้วยเนาะต้องเลื่อนขั้นของเขานะครับ awake ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลด Attack แค่นี้ลุงก็มีตัวละครที่สามารถจัดทีมได้แล้ว ตัวละครตัวนี้นะครับลุงไม่แน่ใจเหมือนกันนะพียอนเนี่ยว่าจะเก่งหรือเปล่าขอดู skill นิดนึง สร้างความเสียหายกายภาพ 410 หน่วยแก่ศัตรูนะครับเราก็จะเพิ่ม critical ของตัวเองนะครับ 20%นะครับนาน 5 วิเนาะแต่ว่าเขาไปสายโจมตีใกล้นะตัวนี้นะครับโอเค ลุงมีตัวละครเยอะแยะมากมายเลยนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับลุงจะมารีวิว skill ของแต่ละตัวกันว่าน่าใช้ขนาดไหนนะครับนะ คลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ไปก่อนนะครับ นี่มีตัวละครน่าใช้หลายตัวเลยนะครับ โอเคครับ สรุปแล้วคลิปนี้ลุงไม่เกลือนะ ได้ตัวละครที่ลุงต้องการมาเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่สูงระดับเขาไม่สูงถึงระดับ A นะครับ อยู่แค่ระดับ B กับระดับ C เนอะแต่ว่าได้ตัวละครที่ลุงต้องการมาก็ถือว่าไม่เกลือแล้วนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลุงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ลุงด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะ คลิปหน้าลุงจะทำคลิปอะไรต่อไปจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้บ๊ายบายครับ